แล้วก็เจอกับตัวเองจริง ๆ ด้วย
ครับ
ยอมรับว่าดีจริงครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มารู้จักกับเจ้าของสนามฟุตบอลหญ้าเทียม J ARENA อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับครับสวัสดีครับพี่ก้าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะ ในโซนพื้นที่ครับจะรู้จักกับทางเจ้าของสนามว่าสจก้านะครับนะซึ่งทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมไซส์ 34 x 54 นะครับในพื้นที่ของอำเภอหนองสองห้อง นะหลังจากที่เปิดใช้บริการมาสักพักแล้วเป็นยังไงบ้างครับการตอบรับ
ตามที่สอบถามกับผู้เล่นนะฮะเพราะว่าผมก็ตอนนี้ก็ยังเตะฟุตบอลอยู่นะครับก็ไปมาหลายสนาม ถามผู้เล่นหลายๆคนแล้วเขาบอกว่า หนึ่งในขอนแก่น
ครับ
นะฮะการันตีได้คือระบบพื้น
อันดับ ครับ
นะความนุ่มของหญ้านะครับเล่นแล้วไม่เจ็บข้อเท้า
อืม
แล้วก็หลายๆอย่างคือเขาบอกว่าดีฮะเขาบอกไปเล่นสนามอื่นว่าดีแล้วตรงนี้ดีกว่า
ครับ ครับ
อันนี้คือไม่ได้ยอเจ้าของคนทำนะฮะอันนี้คือ
ครับครับ
จากผู้เล่นนะฮะต้องสอบถามจากผู้เล่นว่า
ครับ
คุณภาพของหญ้าของสนามเป็นยังไง
ครับครับผม
ครับซึ่งผมก็ได้ลองคือหลังจากสนามเสร็จแล้วก็ได้ลองเตะเอง
ครับ
ก็โอเค
ครับ
นะครับ ก็อย่าว่า100เลยเอาสัก 95% แล้วกัน
ครับผม
นะฮะ
ใช่ฮะ
แล้วในส่วนระบบระบายน้ำ
ครับ
นะครับซึ่งก่อนที่สนามจะเสร็จนะครับ
ครับ
เจอพายุหลายลูกมาก ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นการทดสอบสนามหรือเปล่าเพราะว่าเห็นคุณเจมบอกว่าระบบระบายน้ำของ
ครับผม
บริษัทคุณเจมที่ทำเนี่ยบอกว่าดีมาก
ครับ อืม
อาจจะเป็นบททดสอบนะครับว่า
ครับ
ดีหรือไม่ดีจริง
ครับ
ซึ่งผมก็ได้บันทึกวิดีโอไว้นะครับ
ครับ
แล้วก็เจอกับตัวเองจริงๆด้วย
ครับ
ยอมรับว่าดีจริงครับ
ครับผม
เอาแบบเผื่อเหลือเผื่อขาดนะฮะตกแรงๆไม่เกิน20นาทีครับแห้ง
ครับ อืมครับผม
อันนี้ผ่านมาแล้วผ่านการทดสอบมาแล้วหลายรอบนะครับพายุที่อย่างที่เราเห็นกันนะฮะเข้ามาหลายลูก
ครับผม ครับ
นะครับก็ผ่านนะครับผ่าน
อืม
อันนี้ถือว่าการันตีได้ครับระบบระบายน้ำนะครับ
ดีฮะก็ขอบคุณ ขอบคุณทางพี่ก้าด้วยนะครับที่ใช้บริการของบริษัททำมงคลสปอร์ตแอนด์คอนสตรักชั่นนะฮะของพี่ก้าจะใช้หญ้าเทียมตัวท็อปสุดของบริษัทเลยนะครับนะเป็นหญ้าเทียมตัวหนาแล้วก็สีสันจะสดนะครับแล้วก็ระบบระบายน้ำเป็นระบบระบายน้ำรุ่นใหม่นะครับซึ่งทำให้ระบายน้ำได้เร็วนะครับลูกค้าที่มาเล่นแล้วจะรู้สึกว่าพอฝนตกปุ๊บเนี่ยรอสักประมาณ15นาทีถึง20นาทีก็สามารถเล่นต่อได้เลยนะครับแล้วก็ขอให้พี่ก้าคืนทุนเร็วๆ
ครับ
นะครับแล้วก็มีลูกค้ามาใช้บริการเยอะๆนะแล้วก็ฝากนะครับทุกท่านที่อยู่ในโซนพื้นที่หนองสองห้องนะฮะฝากมาเยี่ยมชมแล้วก็มาใช้บริการสนามหญ้าเทียม J ARENA นะครับอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับ
และอำเภอใกล้เคียง
และอำเภอใกล้เคียงด้วยฮะนะฝากด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ